อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ประเด็นเรื่องที่ว่าศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ควรเป็นโมฆะหรือไม่ กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในวงการฟุตบอลอังกฤษเพราะที่จริงแล้วถ้าไม่มีปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วล่ะก็ลิเวอร์พูลก็น่าจะกำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมฉลองแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 30 ปีอย่างยิ่งใหญ่แล้ว ว่ากันว่าในวันพฤหัสบดีที่ 19 มีนาคมพรีเมียร์ลีกจะทำการประชุมกับเหล่าทีมร่วมลีกถึงเรื่องที่ว่าหลังจากนี้จะเอายังไงกันต่อซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าพรีเมียร์ลีกมีการตั้งเงื่อนไขเอาไว้ว่าถ้าจะทำการเปลี่ยนแปลงกฎใดๆหรือกำหนดมาตรการใดๆก็ตามมันจะต้องได้รับการเห็นชอบ2 ใน 3 ของจำนวนทีมในลีกหรืออย่างน้อยคิดเป็นอย่างน้อย 14 ทีม ทั้งนี้ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าต้องการให้ฤดูกาลนี้เป็นโมฆะขณะที่แน่นอนว่าลิเวอร์พูลย่อมต้องอยู่ฝั่งที่อยากให้มันเล่นต่อไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามคำถามคือมันจะมีใครที่น่าจะอยู่ฝั่งเดียวกับหงส์แดงในการที่จะให้มันไม่เป็นโมฆะและจะเล่นต่อกันจบยังไงบ้าง เลสเตอร์ซิตี้ ทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ทำผลงานในฤดูกาลนี้ได้เหนือกว่าที่หลายคนคิดกันจนปัจจุบันถึงขนาดรั้งอันดับ 3 ของตารางด้วยผลงาน 53 แต้มจากการลงเล่น 45 นัด มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 อยู่ถึง 8 แต้มด้วยกัน ฟอร์มดังกล่าวทำให้เลสเตอร์มีโอกาสที่ดีที่จะได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าทำให้มันไม่มีผลอะไรที่พวกเขาอยากจะให้ซีซั่นนี้มันเป็นโมฆะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วพวกเขาก็จะเหมือนกับลิเวอร์พูลที่อุตส่าห์พยายามมาแทบตายแต่สุดท้ายต้องเปล่าประโยชน์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเริ่มขึ้นถ้าเกิดมีคนบอกว่าดาบคู่มีลุ้นโควต้าฟุตบอลทั่วยุโรปแล้วล่ะก็คนคนนั้นก็อาจจะโดนกล่าวหาว่าเพี้ยนเพราะพวกเขาเพิ่งเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ตกชั้นไปในซีซั่น 2006-2007 อย่างไรก็ตามทีมของกุนซือคริสไวเดอร์กลับทำผลงานได้เหนือกว่าที่หลายคนคาดคิดพวกเขารั้งอยู่ในอันดับ 7 ของตารางด้วยผลงาน 43 คะแนนจากการเล่น 28 นัดโดยตอนนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่ได้มีลุ้นแค่โควต้ายูโรปาลีกเท่านั้นแต่พวกเขามีลุ้นถึงแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำเพราะตอนนี้มีแต้มห่างจากเชลซีเพียง 5 คะแนนแถมยังลงเล่นน้อยกว่า 1 เกมอีกต่างหาก วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ หลังจากฤดูกาลก่อนนูโน่ เอสปิริโต ซานโตทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับวูฟจนถึงขนาดพาทีมจบฤดูกาลด้วยการรั้งอันดับ 7 ของตาราง กุนซือชาวโปรตุเกสยังสามารถรักษามาตรฐานอันยอดเยี่ยมของตัวเองเอาไว้ได้เพราะตอนนี้ทีมรั้งอันดับ 6 ของตารางโดยมีแต้มเท่ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแต่ลงเล่นมากกว่า 1 นัด นั่นหมายความว่าวูฟยังมีลุ้นโควต้าลุยศึกแชมเปี้ยนส์ลีกลึกๆอยู่เช่นกัน นอกจากนี้หมาป่าก็ยังอยู่ในช่วงที่ฮึกเหิมด้วย เพราะในเกมลีก 8 นัดหลังสุดพวกเขาแพ้เพียง 1 เกม นั่นคือการพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูล ซึ่งมันไม่ใช่สกอร์ที่น่าผิดหวังเลย เมื่อพิจารณาถึงความยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลในชั่วโมงนี้ เบิร์นสลีย์ อีกหนึ่งทีมม้ามืดที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น เดิมทีหลายคนคิดว่าเบิร์นสลีย์อาจต้องมาลุ้นหนีตายด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้พวกเขารั้งในอันดับ 10 ของตาราง ด้วยผลงาน 39 แต้มจากการเล่น 29 นัด โดยที่ห่างจากอันดับ 6 จากวูฟเพียงแค่ 4 แต้ม ทำให้พวกเขามีหวังที่จะทำอันดับไปเล่นยูโรปาลีกได้ คริสตัลพาเลซ แม้จะอยู่ในอันดับ 11 แต่ที่จริงแล้วพาเลซมีแต้มเท่ากับเบิร์นสลีย์เป๊ะ แถมมีผลต่างประตูได้เสียเท่ากันอีกด้วย โดยพวกเขาต้องอยู่ในอันดับที่แย่กว่าอีกฝ่าย เพราะทำประตูได้น้อยกว่าเท่านั้น นั่นหมายความว่าลึกๆแล้ว ลูกทีมของรอยฮอดสันยังมีหวังที่จะได้ไปลุยยูโรปาลีกเช่นกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าเป็นช่วง 2-3 เดือนก่อนหน้านี้แล้วก็แมนยูก็คงอยากให้ฤดูกาลนี้เป็นโมฆะก็ได้ เมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าตอนนั้นทีมของเขามีผลงานที่ไม่คงเส้นคงวาเอาซะเลย จนโอกาสการได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมันลิบหลี่สุดๆ อย่างไรก็ตามตอนนี้ทีมของโอเลกุน่าโซชากำลังอยู่ในช่วงฮึกเหิมเต็มที่ พวกเขาไม่แพ้ใครมา 11 นัดติดต่อกันในทุกรายการ จนเก็บแต้มในลีกไปแล้ว 45 แต้ม จากการเล่น 29 นัด พร้อมกับรั้งอันดับ 5 ของตาราง ตามหลังเชลซีเพียง 3 แต้มเท่านั้น โอกาสการได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมันอยู่ห่างแค่เอื้อมแบบนี้ทำให้แมนยูคงไม่น่าจะยอมให้ฤดูกาลนี้เป็นโมฆะ จริงอยู่พวกเขาอาจจะเจ็บใจอยู่บ้างที่ลิเวอร์พูลคู่แค้นตลอดกาลได้แชมป์ลีกไปครอง แต่การให้ลีกเล่นต่อไปมันดูน่าจะคุ้มค่ามากกว่า ทั้งนี้ถ้าเกิดเป็นไปตามนี้จริงๆ มันก็หมายความว่านอกจากลิเวอร์พูลแล้วนั้น มันก็ยังมีอีก 6 ทีมที่พร้อมจะลงมติให้ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เล่นต่อไปจนถึงเส้นชัย มันก็จะมีอีก 6 ทีมที่พร้อมจะลงมติให้ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เล่นต่อไปได้จนถึงเส้นชัย และมันก็ทำให้โอกาส ที่จะมีทีมลงมติให้เป็นโมฆะได้เพียง 13 ราย หรือก็คือไม่เพียงพอต่อการให้มันเป็นโมฆะนั่นเอง ริคาโด เปเรล่า ฟูลแบ็กจอมบุกของเลสเตอร์ซิตี้ออกมาทวีตถึงความรู้สึกหลังทราบว่าตัวเองต้องบาดเจ็บหนัก ต้องผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเข่าและต้องพักยาวหลายเดือน เปเรล่าได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกกับวัตฟอร์ด แต่ท้ายที่สุดเกมกับวัตฟอร์ดและเกมอื่นๆก็ต้องเลื่อนออกไปเนื่องจากพิษโควิด -19 อย่างน้อยจนถึงวันที่ 4 เมษายนนี้ ผมไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดกับผม แน่นอนมันไม่มีใครคาดคิด มันน่าตกใจหลังทราบผลการสแกน อาการบาดเจ็บมันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกแย่ ทุกสิ่งที่ผมได้มาไม่มีอะไรง่าย และช่วงเวลาที่ยากที่สุดก็ยังไม่มาถึง แต่ผมไม่สงสัยเลยว่าผมจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้น โดยเฉพาะความช่วยเหลือจากคนรักของผม รวมถึงทุกๆคน ขอบคุณสำหรับข้อความและการสนับสนุนต่างๆ ตอนนี้คือเวลาของการฟื้นฟูร่างกาย และผมจะไม่เร่งรีบกับมัน ริคาโด เปเรราทวีตขอบคุณเหล่าแฟนบอลที่ส่งกำลังใจให้เขาหลังได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าจนจะต้องพักยาว เช็ค 9 เกมที่ถูกเลื่อนเกมการแข่งขันจากโควิด -19 หลังจากพรีเมียร์ลีก FA และ EFL ประชุมร่วมกันและมีมติให้ระงับการแข่งขันออกไปจนถึงวันที่ 4 เมษายน 2020 โดยสาเหตุมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทางทีมงานขอสรุป 9 เกมที่ถูกเลื่อนการแข่งขันออกไปของทีมชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ ทีมชุด U23 ทีมชุด U18 และทีมหญิงดังนี้ ทีมชุดใหญ่ 14 มีนาคม วัตฟอร์ด พบเลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีก 21 มีนาคม เลสเตอร์ซิตี้พบเชลซีในเกม FA คัพ ทีมชุด U23 16 มีนาคม เลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 พบแมนซิตี้ชุด U23 ในพรีเมียร์ลีก 2 2 เมษายน ดาร์บี้ชุด U23 พบเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ในศึกพรีเมียร์ลีก 2 ทีมชุด U18 ปี 14 มีนาคม เชลซีชุด U18 พบเลสเตอร์ซิตี้ชุด U18 ในพรีเมียร์ลีกโซนใต้ 21 มีนาคม เลสเตอร์ซิตี้ชุด U18 พบเซาท์แฮมป์ตันชุด U18 ในพรีเมียร์ลีกโซนใต้ ส่วนทีมเลสเตอร์ทีมหญิง 15 มีนาคม เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิง พบกับแมนซิตี้ทีมหญิงใน FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย 22 มีนาคม โคเวนทรีทีมหญิง พบกับเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงในวีเมนแชมเปี้ยนชิพ 29 มีนาคม แบล็กเบิร์นทีมหญิง พบกับเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงในวีเมนแชมเปี้ยนชิพ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีตกเป็นข่าวแสดงความสนใจคว้าตัวอเล็กเตเลสแบ็กซ้ายบราซิเลียนของ FC ปอร์โตยอดทีมจากลีกสูงสุดโปรตุเกสให้มาค้าแข้งในอังกฤษด้วยค่าตัว 36 ล้านปอนด์ เดอะซันสื่อจอมเต้าแดนผู้ดีรายงานว่าเชลซีทีมดังจากพรีเมียร์ลีกได้ติดต่อปอร์โตเตรียมพาอเล็กซ์เตเลสแบ็กซ้ายวัย 27 มาร่วมทัพในตลาดการซื้อขายรอบหน้าโดยซูเปอร์แฟรงค์แฟรงค์ลัมพาร์ดยังคงต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับสโมสรแม้เจ้าตัวจะโปรดปรานมาร์กอส อลองโซที่มักจะลงสนามเป็นตัวจริงในฤดูกาลนี้ก็ตาม อาโบล่าสื่อกีฬาชื่อดังในโปรตุเกสอ้างว่าเชลซี เข้าพูดคุยกับยักษ์ใหญ่จากลีกานอสเรียบร้อยหลังจากสัญญาของเจ้าตัวกับสโมสรเหลือเพียง 18 เดือนเท่านั้นทำให้ปอร์โต้กำลังดิ้นรนอย่างหนักเพื่อต่อสัญญาเจ้าตัวให้ได้โดยหวังรักษามูลค่าของเตเลสเอาไว้หากจำเป็นจะต้องขายขึ้นมาจริงๆ อย่างไรก็ตามอาโบล่ายืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ที่เตเลสจะยอมต่อสัญญากับปอร์โต้เพราะเจ้าตัวเชื่อว่าหากตกลงจะหลดปากกาจะทำลายโอกาสในการโยกไปค้าแข้งที่อังกฤษทันที สำหรับอเล็กซ์เตเลสปัจจุบันมีค่าฉีกสัญญา 36 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าค่อนข้างแพงสำหรับเชลซี นอกจากเตเลสแล้วแลมพาร์ดยังให้ความสนใจในตัวของเบนชินเวลฟูลแบ็กสัญชาติอังกฤษของเลสเตอร์ซิตี้อีกด้วยและถือเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของสโมสรในตอนนี้